เราเนี่ยทำการขายให้ได้ราคาที่สามารถแข่งขันกับบ้านมือหนึ่งได้ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเวลาเราไปซื้อบ้านมาเนี่ยนะครับหลังหนึ่งเราต้องเช็คราคาก่อนว่า เมื่อย้อนไปตอนเปิดโครงการเนี่ยราคาโครงการเขาขายกันเท่าไหร่ อย่างบ้านหลังเนี้ยคุณผู้ชม ราคาโครงการเนี่ยถ้าเป็นแบบหลังกลางนะเขาขายอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นนะประมาณสัก1.5 ล้าน 1.6 ล้านอันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนนะ ซึ่งจะมีไม่กี่หลัง ถ้าเป็นทาวน์โฮมคุณมีสิ่งนี้ในห้องน้ำคุณเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเลยนั่นก็คือช่องระบายอากาศที่เป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ช่องระบายอากาศที่เป็นหน้าต่างแบบนี้จะทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้น และทำให้ห้องน้ำเนี่ย ไม่เหม็นอับนะครับแล้วก็ลดเชื้อโรคด้วยเพราะว่าแสงก็จะส่องผ่านทางหน้าต่างเช่นเดียวกัน ทั้งหมดเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเป็นเหมือนบ้านมือหนึ่งเหมือนผมพามาซื้อบ้านโครงการเลย แต่ราคาที่ผมขายเนี่ยจะถูกกว่าบ้านโครงการเมื่อ 5 ปีที่แล้วด้วยนะ ปกติเรียนมาเป็นไง เงินเฟ้อขึ้นทุกๆ 3% บวกลบ 5 ปีมันต้องแพงกว่าเดิม 15% สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
บ้านหลังนี้นะครับเราทำการรีโนเวทแล้ว แล้วต้องบอกว่าสีที่เราทาเนี่ยแล้วเราเลือกมาเนี่ยค่อนข้างเจ็บจี๊ดนิดนึงคุณผู้ชม เพราะว่าเราเห็นปัญหาของบ้านหลาย ๆ หลังในโครงการนี้ นั่นก็คือสีเนี่ยมันซีดไวมากคุณผู้ชมเรามาดูเพื่อนบ้านเรา อันนี้คือบ้านเรานะ แต่ว่าเราเลือกเฉดสีที่เป็นเฉดสีเดิม แต่เข้มกว่าเดิม 2 เบอร์ อันนี้บอกเคล็ดลับเลย ต้องบอกให้เลยว่าเคล็ดลับนี้เนี่ย ใครหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยมันเข้มกว่าแล้วมันจะดีไหมการที่เข้มกว่า 2 เบอร์เนี่ยเฉดมันอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนไปมาก แต่ด้วยความเข้มเนี่ยมันยืดอายุทำให้ความเด่นของตัวบ้านเมื่อรีโนเวทแล้วเนี่ยมันเกิดความแตกต่างจากบ้านที่ยังไม่รีโนเวทค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าคุณเลือกสีเดิมๆสมมติว่าคุณเลือกสีโทนเนี้ย สีแบบอ่อนๆครีมๆนะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน คือแต่ผมชอบสีโทนเดิมของเขานะ คือมันมินิมอลมันสวยแล้วมันก็แบบดูดีอ่ะแต่สีพวกนี้เนี่ยมันซีดไว ต้องบอกให้เลยว่าเราเลือกถัดออกมา 2 เบอร์จากสีเดิม อันนี้คือสีเดิมนะ อายุผ่านไปประมาณ 5 ปีเองนะครับ ยิ่งฝั่งนู้นคุณผู้ชมฝั่งนู้นมันจะไกลหน่อย มองมันก็ฝั่งนู้นอ่ะซีดหนักกว่าฝั่งนี้อีก เพราะฝั่งนี้มันอยู่ในซอยโดนแดดไม่เยอะ แต่ฝั่งนู้นอ่ะจืดไปเลยเนาะสังเกตดีๆ ทีนี้ปัญหาคือทีแรกเนี่ยเราเนี่ยเลือกเฉดสีที่บวกไป 2 เบอร์ และพอทาออกมามันเหลืองไปหมดเลย เราเลยแก้ปัญหาโดยการเอาสีขาวเนี่ยมาตัดบัวนะครับ เอามาตัดขอบหน้าต่าง เอามาตัดลักษณะของ terrace ที่ยื่นออกมาในการตกแต่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน แต่ก่อนอื่นมาดูประตูก่อน ประตูเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเป็นเหล็กใหญ่หนาด้วยนะ แล้วก็ลวดลายคล้ายๆกับเหล็กอิตาลีเลย ตรงนี้เราเก็บสีให้ใหม่หมดทาด้วยสีดำด้าน TOA F888 นะครับ ก็ต้องบอกให้เลยว่าประตูค่อนข้างโอเค แล้วก็สามารถเปิดได้กว้างด้วยนะครับ เข้ามาตรงนี้เนี่ยเป็น terrace ซึ่งมุมตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกได้เป็น 2 อย่างก็คือตรงนี้จอดมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ตรงนี้เอารถยนต์ขึ้นมาจอดก็ได้นะครับ หน้าบ้านเราปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเลยคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเรา renovate ไปค่อนข้างเยอะ และจะทำให้ขายได้เร็วมากๆ เพราะว่าถ้าบ้าน renovate นิดๆหน่อยๆคุณผู้ชม ในการขายออกเนี่ยมันจะค่อนข้างมีตัวเปรียบเทียบเยอะนะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างเราทำการเทตรงนี้นะครับ ก่อเป็นอิฐเป็นสันเลยนะครับ เป็นธรณีขึ้นมา เพื่อที่จะทำการปรับทราย ทรายตรงนี้เราทำการปรับใหม่ ถมสูงเลยนะ แล้วก็เลียดไปถึงด้านหลังเลยคุณผู้ชม ต้องบอกว่าหญ้าเนี่ยมันขึ้นเองตามธรรมชาติ จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าปล่อยไปสักพักนะผ่านฝนไปเรามาตัดเรื่อยๆหญ้าตรงนี้มันก็จะเต็มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าถามว่าไม่อยากปลูกหญ้าเลย อยากจัดสวนใหม่ทำได้ไหมทำได้นะครับ ตรงนี้เราเตรียมไว้หมดแล้วเนาะสังเกตนะว่าพื้นเนี่ยนะครับปรับเรียบเลยแล้วก็แนวคานตรงนี้เราทำการเทแล้วก็กบแนวคานสังเกตว่าคานค่อนข้างใหญ่เลยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าเป็นบ้านหัวมุมแบบนี้นะเขาจะทำการ มีเขาเรียกว่าอะไรมีพื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะวางถังน้ำวางปั๊มน้ำไว้ตรงนี้นะครับ แต่ด้านในตรงนี้เนี่ย หลังบ้านเขาลงเสาเข็มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือโครงสร้างตรงนี้สามารถก่อผนังจากพื้นเนี่ยขึ้นมาทำหลังคาทำเป็นห้องครัวได้เลยนะซึ่งโครงสร้างที่เป็น precast ด้วยอันนี้สามารถเอาประตูนะครับอลูมิเนียมเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ และต่อมานะครับสีภายนอกเนี่ยเราทำการทาให้ใหม่หมด 2 ชั้นเลย ทาไปถึงชั้นบนนู่นเลยนะครับ แล้วก็ถึงเชิงชายเลยนะครับ เก็บน้ำรั่วแดบขอบหน้าต่าง เก็บงานใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งผืนนี้เลยเนาะทีนี้เราเนี่ยทำการขายให้ได้ราคาที่สามารถแข่งขันกับบ้านมือหนึ่งได้ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเวลาเราไปซื้อบ้านมาเนี่ยนะครับหลังหนึ่งเราต้องเช็คราคาก่อนว่า เมื่อย้อนไปตอนเปิดโครงการเนี่ยราคาโครงการเขาขายกันเท่าไหร่ อย่างบ้านหลังเนี้ยคุณผู้ชม ราคาโครงการเนี่ยถ้าเป็นแบบหลังกลางนะเขาขายอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นนะประมาณสัก1.5 ล้าน 1.6 ล้านอันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนนะ ซึ่งจะมีไม่กี่หลัง 159 169 อะไรประมาณนี้ซึ่งมีไม่กี่หลังผมย้ำเลยนะ ทีนี้ ราคาที่เป็นราคากลางๆ ที่เราไปดูว่า average เฉลี่ยแล้วประมาณเท่าไหร่ ก็คือสรุปว่าอยู่ที่ประมาณ 1.8 1.9 สำหรับหลังกลาง นะครับทีนี้ถ้าเป็นหลังมุมเนี่ยเขาขายเท่าไหร่ หลังมุมเนี่ยจะมีราคาที่ 2 ล้านขึ้นไป จะมี 2.1 2.2 2.3 อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ด้านข้าง อย่างบ้านหลังเนี้ยถ้าเป็นพื้นที่ด้านข้างตัวเนี้ยมันเป็นพื้นที่ป้านออกมา มันจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้าง แล้วมีพื้นที่ด้านข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นราคาต่อตารางวาราคาที่ดิน มีหนำซ้ำเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านที่ติดกับรั้วโครงการด้วยคือด้านนอกเนี่ยนะครับไม่ติดกับบ้านใครตรงนี้อากาศถ่ายเทดี มุมแบบนี้นะครับทางโครงการเขาก็จะแอบปรับราคาขึ้นนิดนึงนะครับก็คือไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่มันให้ความ p r i v a t เนาะซึ่งบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในว่าเป็นยังไงตามมาครับ เดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม กระเบื้องพื้นปูด้วยแกรนิโต้แผ่น 60คูณ60 ซึ่งมันเป็นแบบเดิมของโครงการนี่แหละ เราเก็บงานขัดกระเบื้องใหม่ลงยาแนวใหม่ มันแทบไม่ต่างจากมือหนึ่งเลย ก็คือแกรนิโต้เนี่ยมันเป็นกระเบื้องที่มีความหนา ซึ่งหน้าของเขาเนี่ยสามารถขัดทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็มันแทบไม่ต่างจากมือหนึ่งเนาะมองมาที่ผนัง เก็บงานสีให้ใหม่หมดเลยนะ ผนังจนถึงฝ้าเลย ทาสีให้ใหม่ทั้งหมดเลยคุณผู้ชม และต้องบอกว่าด้วยที่เรา ทำการ renovate แบบนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่โครงการขาย ผมเดาว่าบ้านหลังนี้น่าจะขายอยู่ที่ประมาณสัก 2.3 2.4 ซึ่งเราให้ประเมินเข้ามาประเมินแล้ว ก่อนที่เราขายนะ เรายอมก็เรียกว่าอะไรลงทุนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะจ้างประเมินเนี่ยเข้ามาประเมินบ้านว่าบ้านหลังนี้ราคาเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ หรือมันมีมูลค่าที่สามารถกู้กับธนาคารได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่ ถ้าคุณจ้างบริษัทเอกชนที่เขาทำงานให้กับธนาคารดีลให้กับธนาคาร คือเป็นบริษัท support ของธนาคาร แล้วเขารับ job พิเศษด้วยเนี่ย คุณสามารถรู้ราคาบ้านคุณเลยนะว่าแบงก์จะปล่อยให้คุณเท่าไหร่นะครับอย่างบ้านหลังนี้เก็บงานใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนด้วย พื้นบันไดทาสีให้ใหม่หมดเลยนะครับ สังเกตนะโถงผนังนี่ก็คือเก็บด้วยงานสีขาวทั้งหมดนะครับ ตัดกับราวจับกับ พื้นบันไดนะครับที่เป็นสีไม้เนาะ ขึ้นมาด้านบนเนี่ยคือบ้านหลังเนี้ยมีห้องแค่2ห้องนอน จะมีโถงแค่นี้เองเล็กมาก เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยของห้องนอนนะครับ อันนี้ไฟน่าจะยังต่อไม่ครบ คือบ้านหลังเนี้ยยัง renovate แบบเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้ส่งมอบงาน 100% เนาะซึ่งต้องบอกเขาเลยว่าส่วนมากเราจะขายก่อนที่แบบมันจะเสร็จโดยส่วนมากนะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ที่ สามารถวางเตียงได้ถึง 6 ฟุตคุณผู้ชม แล้วก็สามารถกั้นเป็น walk-in closet ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะกั้นเป็น เขาเรียกว่าที่วางทีวี เพื่อที่จะกั้นเป็น partition ระหว่างเตียงนอน แล้วก็มุมนี้จะเป็นมุมของตู้เสื้อผ้า มุมนี้จะเป็นวางพวกตู้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นฝั่งของห้องนอนใหญ่คุณผู้ชม แล้วหน้าต่างนะต้องบอกเขาเลยว่า ค่อนข้างโอเคเลย ก็คือเขาใช้หน้าต่างที่แบบไม่ใช่แบบอลูมิเนียมที่มีทุกบ้านอ่ะเป็นอลูมิเนียมที่อัปเกรดขึ้นมาหน่อยนึง ซึ่งมันดีกว่าราคาเขาเรียกว่ามันดีกว่าราคาตลาดทั่วไปนะครับห้องนอนใหญ่วนกันรอบๆประมาณนี้ พื้นลามิเนตยังดีอยู่เลยนะ เป๊ะมาก แน่นเนียนสะอาดไม่เลอะไม่เปิด นะครับ มองมามุมนี้ก็อุ้ยทุกอย่างเหมือนมือหนึ่งหมดเลยนะครับ ทีนี้เขาจะมีห้องน้ำในตัวด้วย เขาสามารถเข้าห้องน้ำเป็นห้องคอมไบทะลุไปอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชมนี่สังเกตนะ ตรงนี้เป็นทางเดินกลางเลย สามารถทะลุไปที่ห้องที่ 2 ได้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องที่ 2 ก่อนแล้วค่อยมาดูห้องน้ำห้องที่ 2 อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม เป็นไง เหมือนห้องข้างหน้าเลย ก็คือเขามองว่าปัจจุบันเนี่ยครอบครัวเนี่ยเขาอยู่กันเป็นครอบครัวเล็ก ๆ คือไม่ต้องมี 3 ห้องนอนหรอก มี 2 ห้องนอนก็พอ อาจจะแบบมี 2 ครอบครัวอยู่กัน หรืออีกห้องหนึ่งเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับ คือสามารถวางเตียงผมมองนะถ้าเอาแบบมุมสวยๆก็จะเป็นมุมนี้วางเตียงขอบเตียงได้อยู่ ผมว่า 6 ฟุตได้อยู่ ไม่เกินประตู หรือทาบจากฝั่งนี้ก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากชนประตูเนี่ย ผมว่า 6 ฟุตน่าจะได้อยู่นะครับ เกินตรงนี้น่าจะประมาณ 2 เมตร 6 ฟุตก็เมตร80เนาะ ทีนี้พอมองมาด้านหลังหน้าต่างเนี่ยติดเพื่อนบ้าน แต่พอมามุมนี้คุณผู้ชมเป็นมุมที่ไม่ติดใครแล้ว นี่นะฮะอ่ะนี่ลองมองไปฝั่งนี้นี่จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ แล้วก็อากาศถ่ายเทดีมาก ถ้าคุณเปิดหน้าต่างเนี่ยนะฮะแล้วคุณให้อากาศถ่ายเทเนี่ยฝั่งตรงนี้คุณผู้ชมมองไปเนี่ยคือมันไม่มีอาคารบังเลยลมมัน flow ดีมาก มีหนำซ้ำคุณผู้ชมฝั่งนี้เป็นฝั่งไฮไลท์เลย นะฮะก็คือมองไปเป็นป่าเลย พอเปิดหน้าต่างออกไปคุณผู้ชมโอ้โหสวยเลยเห็นไหม ลมแรงไหมตากล้อง
เย็นสุดๆแล้วตอนนี้
เอาจริงๆนะ
เย็นครับเย็น
เออเห็นไหมพอมันไม่ติดใครเนี่ยอากาศมัน flow คือพอเป็นบ้านหัวมุมอ่ะกึ่งๆเหมือนคุณได้บ้านเดี่ยวนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูห้องน้ำกันบ้าง อันนี้ทางออกห้องน้ำถูกไหมห้องน้ำมันเป็นห้อง combine เนาะตรงนี้ทางออกไปโถงบันไดโอ้คือเขาแบบเขาดีไซน์แบบว่า ตอบโจทย์อ่ะผมมองอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหมออกไปห้องนอนใหญ่อ่ะวนจากห้องนอนใหญ่มาห้องน้ำ นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลย และเดินเข้ามาห้องน้ำจริงๆอีกสักครั้งคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการปิดประตูนี้แล้ว เมื่อปิดประตูนี้คุณผู้ชมคุณจะสังเกตนะมีทั้งหมด 2 ห้องจะกั้นกันเลย ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำเฮ้ยห้องอาบน้ำมันไม่ได้แคบอ่ะ คือมีราวแขวนเสื้อผ้าด้วยแต่ผมมองว่าเนี่ยแขวนตรงนี้น่าจะเปียกถ้าโดนฝักบัวแล้วจะเปียก แต่มีช่องใส่สบู่ด้วย เห็นนะเขาคิดคำนึงถึงแบบ ใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับกระเบื้องผนังปูชนฝ้ามีที่ดูดอากาศด้วย นี่ตรงนี้เลยที่ดูดอากาศ แต่อากาศอ่ะคุณอย่าไปกังวล สิ่งที่ผมชอบที่สุดของบ้านหลังนี้ก็คือ ถ้าเป็นทาวน์โฮมคุณมีสิ่งนี้ในห้องน้ำคุณเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเลยนั่นก็คือช่องระบายอากาศที่เป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ช่องระบายอากาศที่เป็นหน้าต่างแบบนี้จะทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้น และทำให้ห้องน้ำเนี่ย ไม่เหม็นอับนะครับ แล้วก็ลดเชื้อโรคด้วยเพราะว่าแสงก็จะส่องผ่านทางหน้าต่างเช่นเดียวกัน และสุดท้ายคุณผู้ชมเมื่ออยากเข้าห้องน้ำอยากจะนั่งชิลๆตรงนี้ผมมองว่ามันอาจจะดูอึดอัดไปนิดนึงอะผมมองนะ แต่ว่ามันแบ่งสัดส่วนนะอ่ะเข้าห้องน้ำก็ปิดประตูไปดิปิดประตูไป นะ ถ้าแกล้งกันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันสามารถใช้ได้แบบพร้อมกันอะเข้าห้องน้ำด้วยเอาสามีเข้าห้องน้ำภรรยาอาบน้ำก็แยกสัดส่วนกันไปนะมีชักโครกมีที่สายชำระคือผมเปลี่ยนให้แบบ ใหม่เลยนะสายชำระนะฮะแล้วก็ปูกระเบื้องเต็มทั้งหมดเลย อีกโซนหนึ่งก็คือโซนอ่างล้างหน้านะครับโซนอ่างล้างหน้าเนี่ยมันจะมี space ค่อนข้างกว้างคือสำหรับทาวน์โฮมเนี่ยคุณได้กว้างขนาดนี้ผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเป็นเหมือนบ้านมือหนึ่งเหมือนผมพามาซื้อบ้านโครงการเลยแต่ราคาที่ผมขายเนี่ยจะถูกกว่าบ้านโครงการเมื่อ5ปีที่แล้วด้วยนะปกติเรียนมาเป็นไงเงินเฟ้อขึ้นทุกๆ 3% บวกลบ5ปีมันต้องแพงกว่าเดิม 15% แต่อันนี้ถูกกว่าราคา5ปีที่แล้วประมาณ 10-15% เห็นไหมมันย้อนแย้งแล้วเนาะมันเริ่มสวนทางกันแล้วเนาะปกติมันต้องบ้านมันต้องเป็นไงแพงขึ้นตามเงินเฟ้อแต่อันนี้ถูกลงแสดงว่าคุณได้ double เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยราคาประเมินเนี่ยมันก็ขึ้นไปตามเงินเฟ้อราคาประเมินบ้านหลังเนี้ยผมเดานะน่าจะได้ประมาณสัก2.6 ล้าน 2.7 ล้าน ซึ่งผมขายอยู่ 2.29 เห็นไหมมันมี gap อยู่ค่อนข้างเยอะเลยแต่มูลค่าจริงๆของราคาประเมินแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณนั้นขึ้นอยู่กับว่าแบงค์เนี่ยจะดันราคาให้เท่าไหร่แค่นั้นเองทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าที่ผมพูดออกมาเนี่ยไม่ต้องแบบไปแบบปิดปากปิดหูปิดตาแล้วปัจจุบันเขาทำกันแบบนี้เยอะมากๆจนผมรู้สึกว่าถ้าคนที่ไม่ไหวจริงแล้วดันเคสเพื่อที่จะกู้ผ่านเนี่ยอาจจะเกิดหนี้เสียได้ดังนั้นตรงนี้จะต้องระวังเช่นกันนะฮะบ้านหลังนี้ไม่ได้ส่งเสริมให้คนแบบกู้เกินเยอะๆเพื่อที่จะ มีบ้านแบบจัด option จัดเต็มแต่บ้านหลังนี้ ทำให้คนรู้จักคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มมูลค่าที่แท้จริงของมัน สมมุติว่าถ้าผมอยากได้ราคาประเมินผมมี gap สมมุติว่ากู้ได้2.7 ล้านผมขาย2.2 ล้านมี gap 500,000 ผมจะต่อเติมห้องครัวต่อเติมโรงรถใส่เฟอร์นิเจอร์อะไรทั้งหลังได้ไหมตอบให้เลยว่าได้แต่คุณต้องกู้ให้ได้2.7 ล้านนะก็คือความสามารถของผู้กู้แต่ราคาประเมินบ้านมันคือ2.7 ล้านอันนี้พอคุณพอเข้าใจเนาะดังนั้น เป็นอีก way นึงถ้าบ้านหลังนี้คุณได้2.7 ล้านจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็กู้ส่วนต่างเอามาต่อเติมเองก็ได้เอามาทำหลังคาเองเอามาซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ตัวเองชอบก็ได้ดังนั้นผมเลยไม่ยึดติดว่าเฮ้ยผมจะต้องใส่เฟอร์นิเจอร์เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความชอบไม่เหมือนกันลายกระเบื้องยังไม่เหมือนกันเลยบางคนสามีชอบลายกระเบื้องนี้ภรรยาชอบลายกระเบื้องนี้ไม่เหมือนกันดังนั้นผมก็เลยมีไอเดียว่าถ้าลูกค้าอยากจะกู้2.7 ล้านจริงๆแบบมี option ทั้งบ้านหมดแล้วกับกู้2.7 ล้านคุณได้เงินส่วนต่างไปใส่ option เองผมคิดว่าแบบที่2น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์กับลูกค้ามากกว่าผมมองอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ทำบ้านมือ2อยู่ก็ลองพิจารณาดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านมือ2ที่ใส่ option เยอะๆใส่เตียงนอนใส่ตู้เสื้อผ้าใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นน่ะเขาบวกเป็นราคาต้นทุนให้คุณแล้วนะ แต่ผมเนี่ยทำราคาต้นทุนให้คุณต่ำที่สุดขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณแล้วว่าคุณจะกู้ได้2.7 ล้านหรือคุณกู้ได้แค่2.2 ล้านหรือ2.3 ล้านอันนี้ขึ้นอยู่ความสามารถของคุณถ้าคุณกู้เกินได้คุณก็ได้ส่วนต่างเอาไปทำแต่ในทางกลับกันถ้าคุณกู้2.7 ล้านโดยที่เขามี option ให้หมดแล้วเนี่ยผมคิดว่า ออปชั่นพวกนั้นอ่ะมันบวกในราคาต้นทุนแล้ว อันนี้คุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน ผมเชื่อเหลือเกินว่ายังมีคนที่ทำบ้านแบบผมเนี่ยใช้เทคนิคใช้กลยุทธ์เนี่ยแตกต่างกันออกไป อันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผม ส่วนมากแล้วกันที่ผมใช้แล้วก็ขายให้กับลูกค้า แล้วก็ลูกค้าก็ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ถูกใจ ในทางกลับกัน ถ้าบ้านหลังนี้ใส่ออปชั่นเต็มในราคา2ล้าน7คุณนึกภาพดีๆนะ แต่ลูกค้าเนี่ยกู้ไม่ผ่าน ลูกค้ามีความสามารถแค่2ล้าน3ลูกค้าคนนั้นก็จะเป็นลูกค้าของผม เพราะว่าผมขายแค่ 2.29 โอเคไหมดังนั้นขึ้นอยู่ความสามารถผู้กู้ด้วย แต่ราคาประเมินของตัวบ้านเนี่ย โดยส่วนมากแล้วแบงค์เขาจะไม่ให้ราคาเฟอร์นิเจอร์ เขาจะให้ราคาต่อเติม ก็คือต่อหลังบ้านต่อหน้าบ้าน เขาจะให้สิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นเป็น ยอดที่กู้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นลองมาดูบ้านก่อนได้ ถ้าสนใจบ้านหลังนี้ add ไลน์ข้างล่างได้เลย @ibasset นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0881023888 ถ้าอยาก renovate บ้านทาสีบ้านแบบนี้ ทาสีภายในทาสีฝ้า ทาสีบ้านภายนอกแจ่มๆแบบนี้นะฮะ สดสดใสๆ renovate ได้หมดทุกอย่าง add ไลน์มาเลย @stcon หรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับ เอาขายของนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่กำลังจะซื้อบ้านผมแนะนำอย่างนี้ ไม่อยากให้ไปซื้อที่มันแบบกู้เยอะๆ กู้เกินๆ ผมอยากให้คุณรู้มูลค่าของตัวบ้านที่แท้จริง โดยที่คุณสืบราคาอ่ะสุดท้ายแล้วนะ เคล็ดลับเลย บ้านทุกหลังที่ผมก่อนที่ผมจะซื้อ ผมสืบราคามาหมดก่อนแล้ว ดังนั้นการบ้านที่ผมทำเนี่ยผมทำเยอะมาก ผมมีทีมงานหาข้อมูล มีแหล่งซอสที่แบบเชื่อถือได้ แล้วก็รวบรวมข้อมูลเอามา present ก่อนที่ผมจะไปซื้อก่อนที่ผมจะไปประมูล ผมทำข้อมูลกันมาแบบอย่างเหน็ดเหนื่อย ก่อนที่จะซื้อบ้านหลังนี้ ผมรู้อยู่แล้วว่าบ้านหลังนี้กู้ได้เท่าไหร่ แล้วก็บ้านแถวเนี้ยในซอยเดียวกันในละแวกเดียวกันในทำเลที่มันอยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขาขายที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ดังนั้น ถ้าคุณสืบมาหมดทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณจะรู้เลย คุณจะไม่โดนแบบเจ้าของบ้านหลอกหรือนายหน้าหลอกที่เขาจะตั้งราคาแบบโอเวอร์โอเวอร์โดยที่คุณบอกอ่ะกู้ผ่านแต่คุณอย่าลืมนะ คุณจ่ายเงินไปเนี่ย2-3 ล้านเนี่ยคุณได้ของที่มันแทบไม่ต่างกัน คุณก็ลองพิจารณาดู อยากให้คิดอย่างนี้ เพราะว่าเวลาคุณผ่อนเนี่ยคุณต้องผ่อนไปอีก 30 ปีนะ ผ่อนต่อเติมผ่อนเฟอร์นิเจอร์หรือผ่อนอะไรแล้วแต่เนี่ยบวกอีก 30 ปี ถ้าต้นทุนบ้านสูง คุณก็ผ่อนหนัก คุณก็ต้องจ่ายเยอะ ถ้าต้นทุนบ้านต่ำเนี่ยแบบหลังเนี้ยเนาะยังไม่ได้ต่อเติมยังไม่ทำอะไรต้นทุนบ้านต่ำ คุณก็ผ่อนน้อย ผ่อนเบา แล้วก็จบไวนะก็อยากให้คิดกันเยอะๆแล้วกัน ก็ถือว่าผมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการที่จะมีบ้านลองมาดูได้พฤกษาวิว 99 นะครับอยู่ซอยเพชรเกษม 93 หน้าโครงการเนี่ยใหญ่มากต้องบอกเลยว่าโครงการเนี่ยเป็นซุ้มที่แบบใหญ่จริงๆอ่ะแล้วทางเข้าออกแยกด้วยนะ visitor ก็คือคนที่มาติดต่ออีกช่องหนึ่งลูกบ้านก็อีกช่องหนึ่งนะครับขาเข้า 2 ช่องขาออก 2 ช่องเป็น 4 ช่อง หน้าหมู่บ้านมีเซเว่นด้วยอูเซเว่นใหญ่ๆเลยอยู่หน้าหมู่บ้าน คืออยู่ที่เนี่ยของกินครบอะ LINE MAN ทั่วถึงนะผมบอกได้เลยว่า food delivery อะไรตรงเนี้ยทั่วถึงแน่นอน นะครับก็ลองมาดูโครงการก่อนได้นัดชมบ้าน add ไลน์มาได้เลยนะครับอ่ะยังมีบ้านในโซนเขาเรียกว่าอะไร จังหวัดเลยแล้วกันนะนครปฐมเนี่ยมีนะครับปริมณฑลกรุงเทพนนทบุรีสมุทรสาครมีหลายหลายโครงการเลยแม้กระทั่งในโซน CBD ผมมีบ้านบางกะปิหลังเนี้ยกำลังจะขายได้แล้วอยู่ติดกับ BTS บางกะปิถ้าสนใจก็ลองมาดูกันก่อนได้นะครับกำลังจะวางจองแต่ยังไม่ได้จองกู้ผ่านได้ผ่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนมากต้องบอกเลยว่าถ้าบ้านแพงๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าบ้านหลังประมาณเนี้ย โอกาสกู้ผ่าน 50-50 มาจองกันก่อนไม่เป็นไรจองแค่ 5,000 บาทเรายื่นสินเชื่อยื่นอะไรให้หมดเลยถ้ากู้ไม่ผ่านครบ3แบงค์คืนเงิน 5,000 บาทให้ด้วยเรายอมเสียเวลาให้กับคุณนะครับแต่พิจารณาให้เยอะสืบราคาทุกบ้านเลยไม่ว่าจะ บ้านที่แขวนป้ายหน้าบ้านหรือบ้านที่โพสต์ในอินเทอร์เน็ตนะครับ search เลย search ชื่อหมู่บ้านนามสกุลหมู่บ้านนะครับพฤกษาวิว99อะไรก็ว่ากันไปเพชรเกษม คุณ search แล้วคุณก็หาข้อมูลมาบ้านหลังนี้มีกี่วาขายแบบนี้หน้าตาเท่านี้ตารางเมตรเท่านี้คุณเทียบราคาก่อนและสุดท้ายนะผมเชื่อว่าถ้าคุณเจอราคาที่ถูกกว่าคุณส่งมาให้ผมผมพร้อมสู้ราคาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ